วันที่สี่เดือดจัด ทัพฟ้าไทยส่ง F สิบหก และ Gripen ถล่มฐานปืนใหญ่เขมรที่ปราสาทตาควายและตาเมือนธม ทุกคนครับ สงครามชายแดนเราเข้าสู่วันที่ สี่ แล้ว และบอกเลยว่าวันนี้แหละคือวันแห่งการล้างแค้น หลังจากที่เขมรไม่สนหน้าอินหน้าพรหมยิงถล่มปราสาทโบราณสถานของเราอย่างบ้าคลั่ง หวังจะโจมตีทหารไทยเนี่ย ทัพฟ้าไทยเราเลยจัดหนัก วันนี้ครับ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เวลาประมาณ สิบเอ็ด โมงตรง กองทัพอากาศไทยส่งเครื่องบินขับไล่ F สิบหก จำนวน สอง ลำ และ Gripen อีก สอง ลำ ขึ้นฟ้าไปปฏิบัติการโจมตีแล้วครับ เป้าหมายคืออะไรน่ะเหรอ ก็คือพื้นที่ยุทธบริเวณที่ทหารกัมพูชา ตั้งฐานปืนใหญ่และจรวด ทั้งที่ปราสาทตาควาย และปราสาทตาเมือนธม จังหวัดสุรินทร์ ตรงจุดนี้แหละ ที่พวกเขายิงข้ามมาทำลายฝั่งประเทศไทยเราอย่างต่อเนื่อง งานนี้พี่ๆนักบินของเราก็โชว์ฝีมือแบบไร้ที่ติ ผลการปฏิบัติคือ สามารถทำลายเป้าหมายได้ถึง สอง จุด ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่หรือจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ซ่อนอยู่ ก็โดนไข่คือระเบิดที่ทิ้งลงไปของเราบดขยี้ไปหมดแล้ว และที่สำคัญที่สุดคือ เครื่องบินทุกลำบินกลับฐานปฏิบัติการได้อย่างปลอดภัยทุกนาย ไม่มีใครเป็นอะไรเลย นี่คือการแสดงแสนยานุภาพของกองทัพอากาศไทย ที่ไม่ได้มีดีแค่บิน แต่ยังแม่นยำและเด็ดขาด ตอนนี้ก็ถือว่าเราได้เอาคืนแบบสาสมแล้วครับสำหรับการที่พวกเขาไม่ให้เกียรติโบราณสถานของเรา งานนี้บอกเลยว่าสถานการณ์ร้อนระอุขึ้นไปอีกขั้น รอติดตามข่าวต่อไปนะครับปลอภาพประกอบนะครับ